สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่ใหญ่ชินบัญชร เจ้าของผู้ครอบครองพระสมเด็จเกือบสองล้านองค์ ในจำนวนสองล้านองค์ที่พี่ใหญ่คัดออกมาคือสมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิ้วมือ
ครับ
พี่ใหญ่ยังไงไปก็ไปคือของพระสมเด็จพี่ใหญ่นี่มีหลากหลายเยอะแยะไปหมด
คือ จากการที่ทำเทปมาตลอด
ครับ
นะครับ ก็คือ ทุกคนถามเรื่องสมเด็จมากที่สุด
อ่า
อย่างเราเอาปิดตาหรืออะไรเงี้ยออกมาเนี่ย คือเป็นเป็นช่วงแวบหนึ่ง
อืม
เราก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาทำสมเด็จมั่ง
ครับ
อ่า เพื่อให้เกิดอ่าแรงบันดาลใจการฮือฮาเกิดขึ้นอีกแหละ
ครับ
นั่นก็คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ครับ ครับ
หลังลายนิ้วมือนะครับ
หลังลายนิ้วมือ
ครับ ก็เป็นเป็นพระสมเด็จที่กดด้วยมือทุกองค์ เพราะส่วนใหญ่สมเด็จไม่ได้ตัดบล็อก
อ่า
คือการกดก็ต้องกดด้วยมือ อย่างเรามีบล็อก
อ่า
เราก็ชัดเจนว่ามีบล็อก มันไม่ใช่เป็นบล็อกที่ว่าสำเร็จที่ว่าตัดเลยไม่ใช่
อ่า อ่า
เขากดเมื่อกดเขาก็เกิดรอยลักษณะนี้ก็อย่างที่เห็น เป็นรอยนิ้วมือคือการกด
การกด
กดเข้าแม่พิมพ์
นิ้วโป้งแน่นอน
อ่าแล้วก็นิ้วโป้งแน่นอนนะครับ
ใช้นิ้วโป้งไปก่อนนะ
อ่า แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ตัดนะครับ
ครับ
โดยเอกลักษณ์พระชุดนี้ก็ก็จะมีหลักๆเลยก็คือหลังลายนิ้วมือนะครับ มีมวลสาร
อ่า
อ่า ดำแดงเขียวฟ้า อ่า ก็ว่ากันไป
อ่า
แล้วก็เอกลักษณ์ของพระชุดนี้ก็
ครับ
อ่ะแม่เหล็กก็ดูติดอีก นั่นแสดงว่าเขาใส่เหล็กไหลไฟดำ
ครับ
เข้าไปอยู่ในส่วนนี้
ครับ
อ่า แล้วเป็นพระที่ อ่า เราล้างสะอาดเรียบร้อย คือเราล้างน้ำยาอย่างดี
ครับ
นะครับ ก็เป็นพระที่สะอาดหนึกนุ่มแน่นอน
เอ้ย นิ้วมือคนเดียวกันไหม
อ่า
เข้าใจว่า
ใกล้เคียงกันที่ผมดูนะ
เอออะไรนี่
คือการกดลักษณะเนี่ยอาจจะคล้ายๆกันมี
ครับ
ดูง่ายๆมีบนมีล่าง อ่า ก็ว่ากันไปนะครับ ก็อย่างที่นี่แหละครับ
เออ ละอ๋อเป็นลายมือนิ้วโป้ง
ครับ ก็เป็นพระกดด้วยมือส่วนใหญ่เนี่ยการกดส่วนใหญ่คนมักใช้นิ้วมือก็คือนิ้วโป้
ครับ อ่า
อ่า เป็นตัวหลัก
นิ้วโป้งขวาด้วย
อ่า ก็ต้องดูก็ต้องเดาว่าซ้ายหรือขวา
น่าจะเป็นนิ้วโป้ง อ่า พี่ใหญ่ ใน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 ที่เก็บไว้มีเยอะไหมเนี่ย
อ่า ตัวนี้เราไม่เยอะนะ อ่า เหลือของเราเนี่ยเหลือประมาณสักสองร้อยกว่าที่เราไม่ได้เอาขึ้น
ครับ
อ่า อันนั้นก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้เราเห็นว่าเนื้อมันนุ่ม เออ ล้างแล้วมันสะอาด ล้างแล้วผิวไม่เสีย
ครับ ครับ
อ่า ก็พูดง่าย หนึ่งนุ่ม ไม่มีกลิ่น
พี่เอาเอาองค์นี้สองนี่มวลสารเยอะไปหมดเลย หรือมวลสารมวลสารเต็ม
อ่า พอๆกันครับ พอๆกัน
ครับ อันนี้กล้องขยายใหญ่เกินไป ต้องดูในโต๊ะนี่
อืม
อืม ตามตำราเลยนี่
อ่าเหล็กไหลไพดำ แล้วพวกนี้ไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นสนิม
ครับ พี่ใหญ่ อันนี้เนี่ยถ้าคนคิดทำปลอม มันไม่เอานิ้วมือกดแน่
อืม
เพราะว่านิ้วมือกดมันจะขายใคร
คืออย่างน้อยเนี่ย ไอคนที่จะทำปลอมเนี่ย
ครับ
เราต้องมองอย่างนี้ว่า กดมาให้เห็นลายนิ้วมือเพื่ออะไร
อ่า
กดมาจะขายได้หรือเปล่า
อ่า
เนี่ยต้องมองอย่างนี้ก่อน
คือ ต้องมองอย่างนี้ก่อน
อ่า เพราะว่าหนึ่ง เรื่องเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรง
ครับ
มันเป็นองค์ประกอบแล้ว
ครับ
แต่ทีเนี้ยเรากดมาสมมุติว่าถ้าทำปลอมขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
กดนิ้วมือเพื่อขายขายนิ้วใครก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าจริงมีเปล่าไม่รู้ตำราเขียนไว้เปล่าก็ไม่รู้
อ่า อ่า ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีตำราไหนเปิดออกมานะ
ครับ
ยังไม่เห็นนะแต่เราสันนิษฐานกันได้เลยว่าสมเด็จกดด้วยมือนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยเพราะเวลาการเราศึกษาพระดูพระเนี่ยเราจะให้ดูแล้วว่าพระมันต้องกดด้วยมือ
ยังไม่เห็น
นะ
กดด้วยเออ
กดด้วยมือแน่นอนมันไม่ได้กดบล็อกแน่นอนถ้ากดบล็อกสำเร็จนี่มันตัดสำเร็จเลย
ไม่
อ่าแล้วบางองค์เนี่ยเราสังเกตได้ง่ายการตัดเนี่ยมันจะโยหมดเลย
อ๋อ ครับ
นะครับตัดไม่ตรงพวกนี้ตัดไม่ตรง
ตัดไม่ตรง
อ่าพวกนี้ตัดไม่ตรงเพราะว่ามันจะเอียงเฉียง
ครับ
อ่าเพราะมันต้องกดมาแล้วแล้วมันต้องตัดปีกออก
ครับ
อ่าเราวิเคราะห์ออกมาจนว่าเราทดลองจากบล็อกที่เรามีแล้วก็ลองทดลองทำดูอ๋อมันตัดโอกาสที่มันจะเป็นไปได้บางครั้งเราไม่มีตำราไง
ครับ ครับ
อ่าเราก็ต้องให้นักวิชาการเขาเป็นพูดออกมา
ไม่มีใครไม่มีไม่ไม่มีไม่มีตำราไหนเขียนถึง
ยังไม่เห็นว่าใครเอาตำราตรงนี้ขึ้นมายังไม่มีนะ
ครับ เฮ้ยพี่ใหญ่พอไม่มีมันบอกว่าเก๊เลยดิ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือเขาเขา
ครับเพราะอ่า
ก็เหมือนว่าสมเด็จอ่ะเฮ้ยมันเยอะเกินไปอ่านะพอเขาเริ่มมีประวัติศาสตร์นู่นนี่นั่นมาเอกสารนู่นนี่นั่นมาไอ้สิ่งที่ไม่มีอย่างอย่างยกตัวอย่างอาจารย์จก
อ่า อ่า
ไอ้พิมพ์ที่ไม่มีพอเปิดหนังสือเจอเจอเจอ
อ่า
ไม่มีคนพูดถึงแต่หนังสือเคยลงไว้แล้ว
อ่า
อ่าอย่างผมก็ไปดู YouTube ยังถูกใจท่านเลยว่าเออท่านเก่ง
อ่า คือคือที่บอกไม่มีไม่มีแต่หนังสือก่อนที่อาจารย์อาจารย์พี่ใหญ่จะเก็บมีมาก่อนแล้ว
อืม มันคือเราก็ว่าเออเราก็แปลกใจว่าเออเฮ้ยตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะมีแล้วมันจะใช่ไหมมันจะทันไหม
เอ้ย เออ เราเราเราก็สองจิตสองใจ
นะคือเราต้องวิเคราะห์ออกมาก่อนว่าเฮ้ย ถ้าถ้าเขาจะทำปลอมแล้วเขาจะทำปลอมมาขายใครเพราะสมัยนั้นไม่มีใครเล่นพระเลย
อ่า ครับ
แล้วอยู่กดลายนิ้วมือ
ยิ่งยิ่งเขาหนักเข้าไปอีก
หนักเข้าไปอีก หนักเข้าไปเพราะว่า
ใครจะเอา
ตำราเรายังไม่เห็นตำราเล่มไหนที่เปิดมาแล้วจะเจอ
อืม
ยังไม่เจอนะแต่ผมว่ามั่นใจว่าเดี๋ยวคงจะมีเพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตำราเก่า
ครับ อ่า
ก็น่าจะประมาณสักปีสองหรือหนึ่งกว่าอะไรประมาณนี้ผมว่ามีแน่นอนแต่ตอนนี้ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นตำราตรงนี้
ครับ อาจจะมีเขียนจะอาจจะมี ว่ามีใครเขียนถึงว่าสมเด็จกดด้วยมือ
เราก็เลยเปิดประเด็นก่อนเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะ ทำเทปขึ้นมาเนี่ย
เพื่อที่จะบอกว่ามี
เอาเผยแพร่ว่านิ้วมือเนี่ย ตอนนี้เรามีขอมีคนแรกแล้วกันอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวสักพักก็คงจะมาติดๆอ่าณตอนนี้เราก็เราเราเปิดประเด็นไปก่อนเลย
ถามว่ามีพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่
หลังนิ้วอ่าหลังนิ้วมืออ่ามีจริงตอนนี้เราเราพูดเลยว่ามีจริงเพราะเรามีเราเห็นของแล้ว
หลังนิ้วมือ ครับ
แต่ตำรายังไม่เห็นรอก่อนเดี๋ยวคงจะมีตำราออกมาเพราะว่า
อาจจะมีคนเขียนไว้ก่อน
อ่าทีนี้ว่าเรายังหาข้อมูลไม่ได้ไง
อย่างกับสมเด็จดำที่พี่ใหญ่หรือสมเด็จอื่นๆที่พี่ใหญ่มีอยู่
มีก่อน
มี
มีก่อนที่เก๊จะออกมา
มีก่อนที่เก๊จะออกมา
อ่าเพราะว่าพอมีกับ เอ่อคล้ายๆว่ามีนักวิชาการบ้างเรื่องจริงออกไปบ้างปุ๊บเนี่ย
ครับ
อ่า เกมจะมา
อ่า
ถามว่ามามันดีไหมมันดีกับคนขายครับ
อ่า
ถามว่าดีกับเราไหมเราได้อานิสงส์อย่างน้อยเราก็มีข้อเปรียบเทียบ
ครับเก๊แท้ไปไง
เขาเอามาปุ๊บอย่างล่าสุดเนี่ยอย่างไกเซอร์เหมือนกันเนี่ย
อ่า
เห็นไหมคือ เอามาปุ๊บมันไม่ใช่
อ่า
เราก็บอกเขาว่าเอ้ยเนี่ยไกเซอร์ก็ต้องดูเนื้ออย่างนี้เนื้ออย่างนี้หรอกที่ผมบอกว่ารับซื้อ
อ่า
วันนั้นมาเท่าไหร่เจ็ดร้อยแผ่น
อ่ารับซื้อไหม
โอ้โหสี่เป็นคนละคนละเรื่องเลย คือผมไม่ซื้อจริงคือผมบอกว่าถ้าใช่นะพี่พี่ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่เช่าไม่อะไร
องค์ใหญ่ๆเนี่ยมาเจ็ดร้อยแผ่น
ครับ
งานฝีมือไหมหรือหยาบเลย
มันมันไม่ใช่เลยอ่ะคือผิวอ่ะผิวมันฟ้องไงผิวพระมันจะฟ้อง
อ่า อืม
คือเราดูว่าเฮ้ยพระที่เราเล่นต้องเป็นแนวนี้บอกที่หลังอ่ะมาดูก่อน แล้วให้มันไปทำปลอมมาแบบเนี้ยซื้อ
อ่า อ่า
นะส่วนราคาก็อย่างที่บอกอ่ะถ้าคุณบอกเก๊ผมซื้อราคาเก๊นั่นแหละเราซื้อจริงไงเขาบอกว่าถามจริงพี่ใหญ่มีเงินหรือเปล่า
อ่า อ่า
ผมเปิดเซฟเลย
ให้ดู
ตั้งให้มันดูเลย
อ่า
บอกซื้อจริง ต้องทำแบบนี้
อ่า
แล้วได้ข่าวว่าเอากลับไปเขาไม่รับคืนด้วย เจ็บ
เขาไม่รับคืนด้วยมันเหมามาหมดเลย
อ่าคือมั่นใจว่ามันขายผมได้ไง
อ่า
อย่างเมื่อว่ากำไรหนึ่งองค์หนึ่งเนี่ยเอ่อประมาณสมมติได้กำไรเขาได้องค์ละพันหนึ่งเนี่ย
อ่า
เอาเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยองค์เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดหมื่น
อ๋อฝาดด้วยนะเจ็ดแสนนะ
เจ็ดแสน
หวานนะก็ถึงบอกโอ้โหไหมคือเขากะกินหมูเต็มที่เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้ศึกษาเรื่องพระเขาเห็นว่าไอ้ใครประกาศซื้อเขาก็จะหาเอามาขาย
อ่า ครับ
บางครั้ง ช่วยขายให้หน่อยบางครั้งช่วยรับซื้อที
อ่า
เราก็บอกชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยที่นี่เราไม่รับซื้อ นะเราเนี่ยที่นี่มาเน้นเรื่องการศึกษา
อ่า อ่า
ส่วนใครจะเช่าเรานั้นต้องมาคุยกันอีกทีนึง
ครับ
อ่าเราก็บอกแล้วว่าเราการันตีตามที่เงื่อนไขของเรา
อ่า
สำหรับคนที่จะเอาประกันผมก็บอกแล้วว่าองค์ละหนึ่งล้าน เดี๋ยวผมจะปริ้นให้ดูไอ้ใบรับรองอะ
อ่า
ไม่ยากผมประกันให้ไงแต่ต้องเป็นหนึ่งปีหนึ่งล้านต่อหนึ่งปี
อ่า อ่า
ก็
สบายเลย <laughs> คืนเต็มด้วย
มามาแล้วนะ
เฮ้ย
ยังเสียวๆไม่กล้า
ทำไม
กลัวเราจะทำใบเอกสารปลอมบอกก็มีลายเซ็นมันจะปลอมได้ไง
อ่า
แค่มีรายชื่อผมเซ็นเอาไว้คุณเซ็นรับทราบมีพยาน
อ่า อ่าคุณเอาพยานมาด้วย
คุณก็เอากระดาษแผ่นนี้กลับไปคุณรักษาให้ดีให้เปียกน้ำจบ
อ่า
ถึงเวลาปุ๊บ
มา ไม่พอใจ
หนึ่งปีห้าปีเฮ้ยเบื่อ
อ่า
ขายคืนเราให้ราคาเต็ม
ราคาเต็ม
นี่เราให้จริง
ที่นี่ให้ราคาเต็มนะครับสำหรับคนซื้อรับประกันองค์ละล้าน
ๆไม่มีไม่อ่าไม่มีไม่มีหักผมบอกแล้วไม่มีหัก ซื้อเท่าไหร่คืนเท่านั้นยกเว้นพระบิน
อ่า
สมมติไปสะกิดมาปุ๊บผมถือว่าบิน เพราะฉะนั้นคุณต้องประคบประหงมให้ดีเวลาคุณไปใช้วัตถุคุณคุณก็ต้องระวัง
อ่า อ่าอ่า อ่า
คุณไปสะกิดหรือคุณข้องใจอะไรเงี้ยคุณต้องระวัง
อ่า ครับ
แต่ขอให้สมบูรณ์สมบูรณ์ผมคืนเต็มเลย ซื้อร้านก็
แต่ ประกันที่ที่ประกันที่องค์ละล้านคือคืน
คืนร้าน คืนร้าน
ถ้าซื้อแสนไม่ไม่คืน
คือถ้าท่านใดซื้อต่ำกว่าเราไม่มีประกันให้เลยบางคนบอกว่าองค์ละหมื่นมีประกันไหม
เอ้ย
บอกว่า องค์ละหมื่นไม่มีประกันครับขายแล้วขายเลย
อ่า อ่า
แต่ถ้าหนึ่งล้าน เดี๋ยวผมจะปริ้นกระดาษออกมาเลย
แล้วคุณก็เอาพยานมา
อ่าแล้วก็คุณก็เซ็นมาคุณจะเอาพี่เอาน้องเอาป้าอะไรได้หมดแล้วก็เซ็นรับรู้รับทราบว่าคุณเช่าพระอะไรไป
อ่า
ถ้าคุณว่าเอ้ยอยากจะเอารูปไหมเอาได้รูปเดี๋ยวผมก็ถ่ายรูปให้ได้แล้วผมจะเก็บข้อมูลไว้ถึงเวลาคุณก็เอารูปยัน
อ่า อ่า ปีหนึ่ง
หนึ่งปี
จะคืน
อ่าสมมติว่าหนึ่งปีคุณเบื่ออย่างเงี้ยหรือเขาบอกว่าเอ้ยถ้าไม่ถึงไม่หนึ่งปีทำไง
อ่า
ไม่หนึ่งปีเอ้าถ้าคุณ
โดนเยอะ
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง
อ่า
คุณคุณรีบคุณรีบให้เงินไง
ยี่สิบ อ่า
คุณผมตัดครึ่งเลย
เออ
ผมถือว่าไม่ครบตามสัญญาไม่งั้นคุณต้องรออีกหนึ่งปี
อ่า อ่า
นั่นถือว่าคุณอาจจะต้องรอไปอีกหกเดือนแล้วคุณจะได้เงินคืนนี่คือหลักการเรา
อ่า ครับ
คือเราวางให้แบบนี้ นี่คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเอาเปรียบเราไม่เอาเปรียบเลยนะ
อ่า
คุณเอาไปใช้แต่เงินผมใช้ของคุณไม่ได้แต่คุณนี่จะไปอวดไปแชร์ไปนู่นนี่ได้หมด
อ่า อ่า
นะคุณทำอะไรก็ได้แต่เงินที่คุณเอามาฝากเราไว้เนี่ย มันต้องอยู่ในธนาคาร
ต้องอยู่ในธนาคาร
อ่าส่วนว่าเอ้ย ผมสี่เดือนเนี้ยอยากจะมาเอาคืน เราก็ได้เราตัดครึ่งเลย
อ่า
อ่าคือเหมือนว่าเราดัดเขา
เพื่อที่จะว่าเขาไม่เชื่อ
อ่าให้มันเป็นระเบียบ
อ่าครับ
ไม่ใช่ว่าเอ้ยหวังว่าเอ้ยกินครึ่งหนึ่งไม่ใช่
อ่า
ก็ถ้าคุณอยากได้เต็มคุณต้องรออีกหกเดือน
อ่า
เดี๋ยวนี้หกเดือนแป๊บเดียว เดี๋ยววันเดี๋ยววันเดี๋ยวมันก็ได้แล้วนิดเดียวไม่เยอะ <laughs> ใช่ไหม
พี่ใหญ่ พอมีเยอะๆเนี่ยธรรมดา
ก็เอ่อส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยโรงงานตอนนี้เป็นประเด็นมากเลยที่ว่าเอ้ยใครๆก็โรงงานก็ผมไม่รู้จะทำยังไงอะไอ้โรงงาน
เออธรรมดา ไอเดี๋ยวเราไปไปเยี่ยมลงชมโรงงานกันสักเที่ยวนะ
เออมันต้องมันมัน
เราโรงงานปลากระป๋อง
มันต้องพาไปดูอะไรสักหน่อย <laughs> บางทีคือทุกคนบอกว่าเฮ้ย
<laughs> เออนี่นี่
ไม่ใช่เออผมจะทำเทปผมบอกว่าเออผมต้องดูก่อนดูจังหวะดูอะไรเพราะว่างานเราเยอะนะครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยพอมีคำคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอย่างที่ผมว่าเอ้ยฟังทีแบบมันก็ขัดหูเอ้ยเราไม่ไม่ไม่รับรู้เลยมันก็ไม่ได้เอาสักหน่อย
อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ อ่า
แต่เราจะไปโต้ตอบเราคงไม่ทำนะเพราะมันไม่ใช่สิทธิ์เรา
ครับใครใครคิดว่าใหญ่มีโรงงานไปถ่ายรูปมา
เออก็ภาวนาหาให้เจอ
ถ่ายรูปหาให้เจอ
ตอนนี้ผมเพิ่มเลยนะเพิ่มรางวัลนำจับไปพูดง่ายเลยอะ
ลำปั๊มลำมา
หาให้เจอหนึ่งแสนบาทรับจากผมเลย
อ่า
หาให้เจอนะ
ว่าใหญ่ชินบัญชรมีโรงงานที่ไหน
อ่า มีโรงงานผลิตพระแบบไหนยังไงไม่รู้
อ่า
เอาเลยหนึ่งแสนถ่ายรูปมาให้ชัด
หลวงพ่อเงินเป็นช่อมีคนมาหายัง
ๆยังไม่เจอเลย
ประกาศไปตั้งนานไม่มีคนเจอเลย
โอ้โหจน จนเบื่อแล้วอะไม่จะไม่อยากรอแล้ว
อ่าจนจนจนขายออกไปหลายช่อแล้ว
โอ้โหไปว่าเล่นเลยนี่ล่าสุดที่จะมาเอานี่จะเอาคู่นี้
ครับ
อ่าให้ให้ให้เตรียมไว้แล้วก็เตรียมไว้ อ่าก็เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้จะมามั้งพรุ่งนี้นัดไปสอง
พี่ใหญ่คิดว่าคนที่พิมพ์พระเนี่ยมือนิ้วมือผู้หญิงผู้ชาย
โอ้โห ถ้านั่งทางใดได้ก็จะนี่นะจะต่อให้เป๊ะเลยนะ
เฮ้ย มันอาจจะเป็นผู้ชายด้วย
เพราะว่าอ่าคือเขามองอย่างนี้ถ้านิ้วเล็กผู้หญิงนิ้วใหญ่ผู้ชาย
ทำไมมัน
ถ้าเป็นคนโบราณนะ
นี่พอดีนิ้วผมเลยอ่ะ
อ้าวพี่กดพี่กดหรือเปล่า
ผมผมผม เฮ้ย ผมกดหรือ
อ้าวเขาจะบอกเอ้ยพี่เทพมาทำเทปผมบ่อยนะแอบกดพระหรือเปล่าอ้าว
นี่
ไม่รู้นะ
จริงๆแล้วพี่มือพี่ใหญ่ก็ดีเหมือนกันนี่
มันมันก็ผมว่าคล้ายๆกันแล้วนะ
เออ
เออ
พอดีนิ้วผมเลย
เออจริงพี่
โอ้โห
ตายหานั่งกดพระนี่แต่ก็จะว่าเออเดี๋ยวทำเทปกันไปกดพระกันไปเนี่ยทำเล่นไปเนี่ย
นี่ นี่ของผมก็เท่าพอดีเลยเนาะ
พระไหนนะฮะ
เออ
เอออันนี้นะ
เออ
อันนี้หัว เออ นะแล้วพระพวกนี้ดีอย่างมีมวลสาร
อ่ะ อ่า
มีไหลไผ่ดำมีพุทธคุณ
ครับ พี่ใหญ่เขากดเขากด เขากดเขาวางบล็อกเขาไม่ได้ ลายลายนิ้วมือนี่ไม่ได้อยู่ด้านหลังด้านหลัง
พวกนี้ถ้ามันเป็นบล็อกอย่างนี้นะผมผมใส่นะพอเอาดินในพวกนี้ใส่ลงไปเนี่ยเขากดแน่นอน
อ่า
ที่กดกดกดไปปุ๊บเขาอาจจะเก๋ไก่หรือเปล่าให้เป็นนิ้วเจตนาหรือเปล่าหรือไม่เจตนา แต่แต่บางองค์ก็บางทีมันก็เลื่อมๆอย่างพวกนี้ก็ก็คล้ายๆกันนะมันบางทีมันก็เกือบมีนะ
อ๋อ
อ่าแต่มันไม่มีเออแล้วก็ดู
อันนี้แบบไม่ไม่ไม่มีลายมือ
อ่าครับผมนี่คือเราเอาพยายามเอามาเปรียบเทียบพระที่เป็นสร้างยุคเดียวกันเนื้อเดียวกันอาจจะเป็นครกเดียวกันเราก็จะมาพิจารณา
อ่า
นะพิมพ์เดียวกันทรงเดียวกันคือแตกต่างแค่การกด แค่นั้นเอง
ครับ
อ่า แค่มีเหล็กไหลไผ่ดำตอนนี้ก็คือกระแสแรงนะเอาแล้วผมว่า
เฮ้ย
แล้วผมบอกกันนะ แม่เหล็กดูติดไม่เท่าไหร่อย่าให้เป็นสนิมถ้าเป็นสนิมคนจะไม่เล่น
ง่ายเลย
เพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้แร่เหล็กกัน
เออ
เหล็กเวลาเจอน้ำมันสนิมนั่นแสดงว่าพระใหม่
แป๊บเดียว เออคือใครที่ทำทำคุณต้องเอาเหล็กไหลไพดำใส่
ใช่
แพงอีก
แพงแพงแน่นอนการที่จะไปหาหนึ่งซื้อประคำสักเส้นหนึ่งเงี้ยเอาไปบดอย่างเงี้ยตามตามตาม
ต้น เออ เออ เออ
จะได้กี่องค์เราไม่รู้
เออ
อ่านี่นี่คือหลักการ
แต่ถ้าพวกลวดเลิศนี่เจ็กเด็กเลย
โอ้โห
มันดูดมันดูด
ผมเคยเห็นนะมีลวดอยู่ข้างใน
อ่า อ่า
คือ เป็นดูปุ๊บมันเป็นลวดจริงๆ
อ่า
คือแล้วแล้วลวดจะไม่เป็นสนิมเลย มันจะเป็นลวดเป็นเป็นเส้นเลยนะ
อ่า อ่า
ก็เออมันทำขนาดนี้เลยเลย <laughs> คือ
<laughs>
ทุกคนเอามาให้ดูเอามาดูเนี่ยไม่ใช่งั้นนะหักมาให้ดูด้วยอย่างเงี้ย
เออมีลวดติดอยู่
แล้วแล้วลวดมันมันชัดไง
เออ
แล้วลวดใหม่ด้วย แล้วเรามาดูพระเอ้ยพระมันไม่น่าถึงก็จริงอย่างที่ว่า
ครับ
พระมันต้องมีอะไรที่ดูยุบยับย่นอะไรให้มันมีประกอบมั่ง
ครับ
คือถ้าไม่มีอะไรเลยมันเราจะไม่รู้เลยไง
ครับ
เนี่ยก็เลยว่าเอ้ย นี่เทปนี้ค้างตั้งแต่วันที่แล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องทำไม่ได้
เฮ้ย
คือเราอยากจะให้ดูไง
อืม
คือเราอยากโชว์นิ้วมือเฮ้ยมันมีอะไรนิ้วมือจริงๆอ่าเราก็อยากโชว์เพื่ออะไรเพื่อให้เขาดูว่าเฮ้ยเราเปิดประเด็นก่อนเลย
พี่ เรามีแบบนี้พี่ใหญ่เขาบอกว่าพี่ใหญ่ออกนอกทะเลพี่ใหญ่ต้องเล่นตามเขา
อ่า ไม่ได้ตามเขาก็เสร็จเลยเขามีองค์เดียวในโลกแต่เรามีเป็นแสนเป็นล้านองค์ในโลก
เออ เออเออ
จะเชื่อใครเราเราบังคับเขาไม่ได้
เออ
แล้วเทปทุกเทปที่ทำเราก็บอกว่าไม่ต้องให้มาเชื่อ
ไปไปคุณไปศึกษาในห้างมาให้เต็มที่ก่อน
อืม ก็คือเราบอกเราเปิดโอกาสไง
คือคือ คือคุณไปศึกษาในกลุ่มอื่นให้เต็มติเต็มเต็ม steam เลย
อ่า
แล้วค่อยมาที่นี่เป็นที่สุดท้าย
นั่นแหละส่วนใหญ่เราจะให้เป็นตัวเลือก
เอ่อตัวเลือกสุดท้าย
อ่าเพราะที่เจ็บที่อื่นมาก่อนนะ
เสร็จแล้ว ให้เจ็บให้เจ็บให้เจ็บจนจุก
คือโดนมาแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยผมไปซื้อแบบที่คุณยายไลท์นะผมไปดูมาแล้วอย่างล่าสุดนะสมเด็จดำผมบอกว่าดำถ้าไม่มีความรู้มาดูที่ผมดูเสร็จแล้วกลับไปแล้วท่านจะได้คำตอบ
เออ อ่า อ่า อ่า
ผมไปซื้อมาบาน <laughs> โอ้เจ็บ
<laughs> เออ
อ่าเห็นบอกว่าซื้อมาองค์ละเอ่อเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบเลืออะไรไหนพูดอยู่ร้อยห้าสิบเลือเลือเจ็ดสิบอะไรสักอย่างเนี่ยหนักหน่วงเหมือนหินเวลาขึ้นกล้องนี่โอ้โหวาวเหมือนเหมือนคล้ายๆเหมือนเหมือนหินขัดอ่ะหรือเหล็กขัดอ่ะ
เออ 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 เออ
คือคืออย่างนั้น
เออ เออ
เราสอนให้เขาดูแบบนี้แต่เขาไปแบบหนึ่งก็บอกว่ามันต้องเจ็บจากที่อื่นมาก่อน
เออ
แล้วไปโดนที่อื่นองค์มันร้อยกว่าบาทไง
อ่า
แต่มาที่ผมต้องมีห้าพันหมื่นหนึ่งต้องมี
อ่าอ่า
อ่ะค่าวิชาค่าครูไง
อืม
อ่ะจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมผมเผยแพร่เวลาผมเผยแพร่ทำไมคุณไม่ฟังกันเวลาโดนคุณมาอธิบายให้ผมฟังแล้วผมจะฟังเลย ใช่ไหมแล้วฝากขายอีกไปโดนมาอะไรพันห้าร้อยองค์
<laughs> อ่า
ให้ผมมาขายผมก็บอกว่าผมทำไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าผมไปรอเขาอีกทีนึง
เออ
ผมก็ไม่เอาอันนี้เราพูดตรงๆเลยบอกว่าเฮ้ยผมไม่รับ
ไม่
คือ ถ้าเราเราไปรอเขาเราไม่เอาแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยคุณมาดูที่นี่แล้วคุณเนรมิตหรือคือจะเอาจากที่ไปขายเราก็ยินดีเพราะเราไม่ปิดกั้นอาชีพด้วยอะไรเราบอกว่าเราไม่เน้นพาณิชย์เราเน้นศึกษาเผยแพร่
อ่า ครับ
ส่วนเช่าก็คือราคาผมถ้าจะเช่าต้องราคาผมเท่านั้น
อ่า
คุณไม่สามารถกำหนดได้ผมเป็นคนกำหนด
อ่าพระองค์
ต่อให้ผมขายองค์ล้านคุณก็ต้องซื้อ
อ่า
ถ้าคุณอยากเก่งอยากเป็นอยากมีความรู้คุณต้องซื้อเช่าในราคาที่ผมวางไว้
อ่า
นี่คือหลักการของเรา นี่ของจริงตรงนี้ไม่ใช่ว่าเอ้ยไปที่นู่นโอนแล้วผมจะช่วยยังไงผมก็บอกว่าถ้าคุณไม่มั่นใจคุณถ่ายรูปส่งมาแล้วเดี๋ยวผมตอบให้ให้ดูคำว่ากากบาท
อ่า อ่า
ถ้าไม่มีกากบาทโอเคแสดงว่าซื้อได้
อ่า
พอผมกากบาทไปยังซื้ออีก แล้วผมจะอธิบายยังไงแล้วโดนเยอะนะ
จะช่วยจะจะช่วยยังไงเนาะคนคนเราเมื่อ
ก็ผมเตือนแล้วไงว่าอย่างผมเปิดประเด็นนะแล้วงวดหน้าเนี่ยผมจะเปิดประเด็นสมเด็จนะพูดไปก่อนเลยนะที่เราเตรียมไว้ลังหนึ่งก็น่าจะประมาณเจ็ดร้อยองค์
อ่า
อ่าเนื้อกวนอู นั่นคือสบู่เลือด
เนื้อ เนื้อสบู่ด้วย
ที่จะเตรียม
อ่า
ให้คนว่าคำว่าสบู่เลือดอะสีเข้มมันเป็นยังไง
อ่า
นี่คือประเด็นที่เราจะเปิดไว้
ครับ
ว่าจะเทปหน้ามีแน่นอน
พี่ใหญ่ที่พี่ใหญ่พูดเนี่ยผมต้องเชื่อพี่ไหม
ไม่ต้องครับเพราะว่าหนึ่งเราบอกแล้วว่าให้เราวิเคราะห์พิจารณากันตัวเองนะครับอย่างผมผมมีหน้าที่เผยแพร่บอกสอน
อ่า อ่า
อย่างพี่เทพมาปุ๊บก็อยากจะถ่ายทอด รูปภาพอะไรก็แต่ที่คือเผยแพร่เหมือนกัน
อ่า
ถามว่าให้เชื่อเต็มร้อยไหมมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
คุณไปดูพระเซียนที่คุณไว้ใจมากที่สุดในโลก
อืม บางครั้งเนี่ยส่งรูปเซียนมาให้ดูผมขำกักเลยนะ
<laughs>
องค์นี้เหรอห้าล้านผมเหมือนกันองค์เนี้ยเลย
อ่า
วันนี้ผมเพิ่งจับพลังไปด้วยวันนี้
อ่า
องค์เดียวกันเลย
โอเคของ
ห้าล้าน
ของใหญ่ห้าพัน หรือห้าหมื่น
อ่าของผมหมื่นเดียว
หมื่นเดียว
หมื่นเดียวเหมือนกันเลยพี่น้องคานตามมาเลย
อ่า <laughs> โอ้ยได้ได้สับเหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนพี่น้อง
ก็ไอ้นั่นส่งมาปุ๊บ แล้วพระแล้วพระพระพระคนมีชื่อเสียงด้วย
เหรอ
ส่งมาเฮ้ยผมบอกว่าพระผมจริงเหรอพี่จริงครับ
อ่า
ผมยังแชทคุยกันเลย
เนอะ
มันบอกจะไม่บอกขอดูรูปบอกเฮ้ยมาดูเองเลยดีกว่าพอมาดูปุ๊บมันมันแชทไปเลยอ่าไอ้นั่นบอกห้าสิบล้านนะเอ้ยห้าล้านไอ้นี่บอกล้านแปด
ก็ มี ห้าล้าน อ่า
มีข้อมูลอยู่
อ่า
ก็ยังว่ายังขำขำๆอยู่ <laughs> ก็บอกพระเดี๋ยวนี้ มันดูพิจารณานิดเดียวก็พรุ่งนี้ผมต้องเตรียมไปเลี่ยมทองให้ลูกค้าเอ่อทั้งหมดแปดองค์
อ่า
อ่าต้องเตรียมไว้ให้เขาก็ได้ประมาณครึ่งวันน่าจะเสร็จ
อ๋อสำหรับคนที่มาเช่าแพง
คือเราก็จะบวกทองนะครับเอ่อเราบอกว่าทองของเราเป็นทองเต็มนะครับเพราะว่า
บวกทอง อ่า
เราเอาจากร้านทองแล้วเดี๋ยวอ่าก็จะมีในส่วนของเรื่องเบอร์โทรแล้วก็ให้คุยกันด้วยเดี๋ยวหาว่าเราไปพวกกับร้านทองทองคุณเจรจาเรื่องทองเดี๋ยวเราคุยเรื่องพระ
ครับ อ่า
แล้วก็เราก็จัดการส่งให้เขา
ครับ
อ่าตามจำนวนที่เขาสั่ง อ่าเราก็บอกว่าเออถ้าไม่เจ๋งจริงไม่ดีจริงเราไม่เลี่ยมทองให้แต่ถ้าแบบว่าเอาไม่เลี่ยมก็มีแต่ราคาเราก็จะ
อ่า ครับ
drop ลงไป
ครับ
นะเพราะเพราะทองมันอยู่นี่แพงสองหมื่นกว่าตอนนี้ก็น่าจะประมาณสามหมื่นละ
อืม
คาเรียมนะ
คาเรียม
เราก็คือลูกค้าจะได้อะไรเราทำให้หมด
ครับ
แต่ต้องรอนิดนึงจะมาสั่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้มาเอาไม่ทันเพราะมันต้องอยู่ที่ทางร้านด้วยว่าทางร้านทองเขาทำยังไง
ครับ เฮ้ยลูกค้าพี่ใหญ่ได้ข่าวว่าไปงานไปงานประกวดพระมา
เอาไปบุรีรัมย์
เออ
อาจารย์สุนทรเชิญไป
อ่า
แล้วก็ไป present นิดนึงคุยแล้วก็เอาพระไปร่วมบุญนิดนึง
อ่า
ก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะเสร็จแล้วก็เดินทางกลับ
เขาเขาให้การตอบรับสมเด็จของใหญ่ชินบัญชรเองไง
ก็ โดยรวมมันก็ถือว่าเราก็ มีคนรู้จักเยอะนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ได้แล้วเขาส่งคำขอบคุณมาก็โอเค
ครับ
อ่าก็ดีที่เขายังรู้จักเราว่าเราอย่างเราเป็นผู้น้อยด้วยเขาให้เกียรติเรา
ครับ ใน ไม่ใหญ่ได้ข่าวว่าจะ ตั้งเป็นสุเป็นเป็นสร้างเป็นอาคารแยกต่างหากเลย
ก็เดี๋ยวอ่าเราจะย้ายจากตรงนี้อ่าวัน
ยังไง
ตุลาเริ่มสร้างก็เสร็จตุลาเนี่ยคือเดือนเดียวเสร็จเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะเราทำออฟฟิศทำออฟฟิศอย่างเดียวเลยออฟฟิศจะใหญ่ที่นี่สองเท่า
อ่ะ ทำไงสร้างเดือนเดียวเสร็จเลยเหรอ
เดือนเดียว
เฮ้ย
ง่ายเพราะส่วนใหญ่เราจะบิ้วบิ้วเลยนะบิ้วแบบว่าคือให้โล่งเน้นกระจก
อ่า
เพราะว่าหนึ่งมันเป็นพื้นที่ของเรา
เป็นชั้นเดียวเป็นชั้นเดียว
ชั้นเดียวอ่าก็สูงก็ประมาณนี้ประมาณห้าเมตร
อ่า
อ่าความยาวก็น่าจะประมาณ อ่าถ้าไม่ผิดน่าจะสิบสองเมตรความยาวนะเดี๋ยวต้องดูความเหมาะสมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสั่งตู้เข้ามาคือเราใส่พระให้แบบว่าเป็นตู้นอน
อ่า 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 อ่า
สิบห้าใบพระจะเยอะ
อ่า ถ้าจะเยอะกว่านี้
อ่าแล้วจะเป็นการถ่ายเทปแบบว่าไลฟ์สดอะไรกันแบบว่าให้เชิญพี่เทปมาเอ้ยเนี่ยตู้นี้เป็นไอ้นี่ไลฟ์ต่อตู้เลยตู้นี้เสร็จไปตู้นี้ต่อ
อ่า
แล้วไปตู้นี้ต่อเป็น step step ไปเลย
step step เลยเลยตรงนี้
คือจองเลยจองคิวเลยสิบห้าเทปเอาให้จบ
อ่าทุกตู้
ทุกตู้อ่าเสร็จแล้วปุ๊บค่อยว่ากันใหม่
อืม
คือเราจะบิวจากปกติเราต้องมานั่งคุยกันนี้เราเราจะเปลี่ยนระบบคือไปอยู่ในตู้ก่อน
อืม
แล้วก็ที่เหลือเราก็จะเป็นการไลฟ์สนุกกันละ
ครับ
ก็ว่าเออเดือนนี้จะทำอะไรกันอะไรเงี้ยมีอะไรที่เราเผยแพร่ได้มั่งอ่าแล้วก็เราก็บอกแล้วว่าใครที่สนใจที่จะให้เราเผยแพร่เราก็ยินดีเราทำให้
อ่า
ก็ให้นำพระเข้ามานะครับตรวจสอบมาให้ดีอย่าให้แตกหักมาเราก็ยินดีทำอะไรที่คุณมีเยอะบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้
อ่า
อ่านี่คือหลักการ
ครับ
คือเราเราจะไม่เอาไปว่าเอาของเราเองคนอื่นมีแต่เขาไม่สามารถแบบว่าเข้าถึงโลกโซเชียลพวกนี้ได้
อ่า
อ่าเห็นว่ากระแสเราโอเคเขาก็อยากจะให้เราทำแล้วก็ยินดี
อยากช่วยช่วยช่วยให้
นะ
คือคนอยู่ในอาชีพพระเนี่ย นับถือศาสนาพุทธ มีการศึกษาแน่นอน
ใช่
บางคนเป็นถึงครูครูบาอาจารย์
ใช่ครับ
มีลูกศิษย์เป็นพัน บางคนเป็นด็อกเตอร์จบปริญญาโทแต่ละบางบางคนเป็นบวชเป็นพระ
อืมเยอะ
คือคือแล้วแต่ใครจะสนใจ ว่าเขาจะไปกลุ่มไหนกลุ่มไหนดันมาออกเขาออกนอกทะเล
อืมเพราะว่าเวลาเขาเผยแพร่พระมากก็ตีเก๊ไม่ใช่ปลอมเทียมโรงงาน
เออ อ่า
อ่าคือพวกเนี้ยถ้าเราไปใส่ใจคนพวกนี้มากเราไม่ต้องทำอะไรเลยวันๆนี้เราต้องมีเรื่องทะเลาะขึ้นลงขึ้นศาล
อ่า
มันไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเขาอยากพูดอะไรปล่อยเขา
ครับ อ่า
นะไอเราทำหน้าที่ของเราดีกว่าเชื่อไม่เชื่อเราไม่ได้บังคับ
ไอ ไอพระลงวงโรงงานเนี่ยคุณคุณถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในเฟซที่ใหญ่เองเลยนะ
อืม
ถ่ายไปเลยแล้วคุณบอกใหญ่มาผลิตจากโรงงานนี้
รับหนึ่งแสนจากผมเลย
รับหนึ่งแสนเลยนะครับ
อ่าหาให้เจอนะครับผมให้หาห้าปีเลย
อ่ะ ขับรถตามใหญ่ทุกวันก็ได้ไหม
อ่าง่ายอ่าไม่ถ้าไปไหนไม่ได้ก็มานี่เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำไม่ต้องกลัว
อ่า อ่า อ่า
ขี้เกียจกลับบ้านมีรีสอร์ทให้นอน สบายเลยมาที่ผมสบายทุกคน
ครับ พี่ใหญ่ตั้งแต่ออกเทปไปหรือให้คนแบ่งพระไปเนี่ย มีใครมาคืนไหม
ก็มีเจ้าเดียวนะมีเจ้าเดียวนะครับซื้อไปก็ถือว่าเยอะนะครับโดยที่เราเราการันตีไปว่าถ้ามีการเก๊เกิดขึ้น
อ่า อ่า อ่า
จะเป็นใครตีเก๊เด็กหรืออะไรก็แล้วแต่เรายินดีคืนเอาให้สบายใจเพราะเราต้องการไอ้ตรงนี้เป็นข้อผูกมัดว่ามาเช่ากับเราคืนเต็มจริงปรากฏว่ามาคืนมาคืนเหมือนกัน
อืม ครับ อ่า
อ่าก็อ่าล่าสุดเลยก็สามแสนสาม
อ่า
ก็เป็นตัวเลขถือว่าสวยแต่ด้วยว่าเออท่านเขาไม่ยอมคืนพระบางส่วนอีก
ครับ อ่า อ่า
ผมก็บอกไปว่าถ้ามันเก๊มันต้องเก๊หมด
อ่า
ถ้าเก๊แล้วจะเอาไปทำไม
เออ
เขาบอกว่าเขาชอบอ้าว
อ่า
ก็ไปฟังทางนู้นแล้วแล้วผมจะอธิบายยังไงต่อผมก็ผมก็ถ้าเกิดว่าอ่าไม่คืนผมก็ไม่คืนเงินให้
อ่า อ่า
เพราะผมถือว่าข้อตกลงถือยุติเหมือนกัน
อ่า
แต่เขาก็ไม่ยอมอิดออดออดอยู่พักหนึ่งจนเขายอมเราเราก็คืนเงินเราก็เอาพระกลับมา
อืม อ่า อ่า
แล้วมีการแชทเกิดขึ้นว่าขอเช่าพระสามองค์
อ่า
ราคาที่สูงกว่าที่เขาเช่าไปอีก
อ่า
ผมให้เขาดู
อ่า
ตกใจเลย
อ่า
เสียดาย อยากจะเก็บไว้อีก
อ่า
ใส่กระเป๋าอีก
อ่า
ผมก็ไม่ให้ ผมบอกถือว่าหมดหมดข้อตกลงไง
คือคือถ้าเชื่อ ถ้าเชื่อใครก็ไปเช่าคนนั้น
เราคือเราพยายามบอกว่ามาที่เราสบายใจที่สุดแล้วแล้วเราแฟร์แต่ถ้าบอกว่าถ้าเชื่อคนนั้นคุณไปเช่าเลยคุณมีเป็นสิบล้านยี่สิบล้านคุณเช่าไปเลยนะครับ
อ่า อ่า
แล้วการเช่าของคุณถ้าคุณไม่มั่นใจผมก็บอกแล้วว่าถ้ามาที่นี่ถ้าไม่มั่นใจไม่มีความรู้หาคนที่มีความรู้ใครก็ได้ที่ผมไม่รู้จัก
อ่า อ่า
คุณจะไปเอาจากปัตตานียะลามาก็ไม่ว่า
เอาเชียงใหม่เชียงรายไกลๆเลย
คือ อ่า เอามาเลยคือว่าคุณมั่นใจคนนี้ดูพระคุณว่าดูดูแทนคุณได้ตัดสินใจแทนคุณได้คุณเอามาเลยแล้วดูแล้วถ้าใช่คุณเช่าไม่ใช่อย่าเอาไป
เออ เออ อย่าไป
เอาไปแล้วมันเป็นพระอย่าเอาไปเอาไปแล้วไปไปทุกข์อย่าเอาไป
เออ อ่า
เพราะเราบอกว่าที่นี่เราเน้นคุณภาพนะครับพระแท้ถึงยุค
ครับ
นะเชื่อไม่เชื่อคุณต้องพิจารณาเอาเอง
ครับ
จะบอกว่าเอ้ยนี่แท้ไหมมันแท้ทุกองค์แล้วมันไม่มีองค์ไหนเก๊หรอก
อ่า
แล้วผมก็มั่นใจเลยว่าอย่างที่พี่ว่ามันไม่มีใครเล่นพระเก๊ ทุกสายทุกอาชีพ
ในประ ในในประเทศนี้เลยนะครับไม่มีใครเล่นพระเก๊
อืม
แต่ถ้าถ้าเราไปเล่นพระคนอื่นพระคนอื่นเก๊
อืม
คนอื่นมาเล่นพระเราพระเราเก๊
อืม
นี่นะครับคือคือใครจะเล่นพระเก๊ในประเทศนี้ เล่นแท้กันทุกกลุ่มอะ
ใช่เพราะแต่ละกลุ่มคือเล่นในสไตล์ของตัวเอง
เออ
มีความรู้
ในสไตล์ของตัวเอง
อ่าไม่เหมือนกัน
อ่า
เล่นพระก็คนละแนว
ก็
คนบางคนชอบฟูบางคนชอบแบบเรียบๆบางคนชอบมันๆ
อ่า อ่า
อ่าบางคนชอบแห้งๆชอบเกาไม่เหมือนกันนะ
บางบางคนชอบพระสมเด็จแปลกๆมีมีอยู่ไม่น้อยเออเออมีเยอะ
อ่านั่นแหละ มีเยอะมีเยอะมีเยอะ เพราะเราก็เห็นแล้วเห็นเห็นหลายสายหลายทุกเอ่อทุกชมรมเล่นได้เหมือนกัน
เล่นไม่เหมือนกัน
เพราะเราเราวิเคราะห์จากว่าเอ้ยการดูพระเขาแต่ละคนเนี่ยเขาจะดูเรื่องอายุ
อ่า
อ่านู่นนี่นั่นมาประกอบนะครับ
กับ แต่ละกลุ่มนี่เล่นพระไม่เหมือนกันนะครับเหมือนกับเราไปไหว้พระ เราชอบเกจิไม่เหมือนกัน
อืม
สมเด็จธรรมดาเล่นไม่เหมือนกัน
ใช่ นี่คือหลักการ
อ่ะ พี่ใหญ่ จะย้ายไปอยู่ไหน
อา
ข่ยายดีกว่าขยายสาขาอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันแคบย้ำนะครับตอนนี้มันแคบนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถซื้อตึกคู่นี้ได้
อ่า อ่า
คือเราอยากได้ทั้งคู่แล้วเราทุบ
เขาไม่ขายหรอ
คืออ่าตัวเลขมันขึ้นไป
เออ
เราก็เลยไปซื้อที่ไว้ ไว้ทำออฟฟิศ
ไกล เออ
เอาให้ใหญ่ยี่สิบสองตุลาทำแน่นอน อ่าเดือนเดียวเสร็จ
ถ้าใครไปงานวัน ใครไปงานวางวางศิลาฤกษ์
อ่า
จะแจกพระเท่าไหร่
แจกสมเด็จเอาสักเท่าไหร่ดีพี่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าพอ
ว่าจะเอาหมื่นนะ
เฮ้ยวันวันเปิดวันเปิด
แต่แต่ต้องได้คนละองค์นะ
อ่า
ห้ามเวียนนะ
อ่า
คนละองค์
วันวันเปิดวันที่ยี่เท่าไหร่นะ
อ่าผมวางเสาวันที่ยี่สิบสองตุลา
ยี่สิงหาเดือนนี้เดือนเดือนพรุ่งนี้เดือนตุลาดิ
อ่า อ่าใช่
เดือน
ใช่ไหม อ่าเพราะว่าหนึ่งคือแหม่ก็เหมือนมาช่วยยกเสาเอกกันนะอ่าไปเอาเรื่องเอาชัย
อ่า อ่า
ใช่ไหมคือเราแจกจริงขอให้มา
อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
ไม่ไม่แจกฟรีนะแต่ต้องเดินทางมาด้วยตัวเอง
เออมีคนมีคนแจกฟรีบอกให้ส่งจดหมายให้
ก็ผมว่าผมผมผมฟันธงได้แล้วมีแน่นอนแต่ผมบอกว่าถ้าใครมาก็คืออ่าเดี๋ยวผมแชร์
ไม่น่าเชื่อ เออ
location ให้นะครับ
อ่า
คุณมาปุ๊บ ผมแจกแน่นอน
มาเข้ามาดูรายละเอียดในที่เฟซที่ใหญ่เฟซอะไร
อ่าใหญ่ชินบัญชรนะครับเดี๋ยวจะประกาศอ่าเป็นทางการก็คืออีกสักอ่าได้ประกาศพรุ่งนี้เลยนะครับแจกพระเลยตั้งเป้าว่าหมื่นองค์เดี๋ยวแจกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก่อน
ในเฟซ อ่า เฮ้ย แจกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก่อน
เอาเอาเอา
วันวางศิลาฤกษ์
แต่มีแน่นอนหมื่นองค์มีแน่นอน
อ่า
แต่จะแจกเอาแค่นี้ก่อนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ อ่า
ใครมาได้ฟรีไม่มีเงื่อนไขแจกฟรีพระไม่ถึงยุคไม่แจก
อ่า อ่า
เราแจกแต่ของดีธรรมดาไม่แจก
อ่า ครับ
นะทุกคนเคยได้พระจากผมไปแล้วรู้แล้วว่าเวลาผมแจกพระแจกพระอะไรไป
ครับ
นะครับแล้วล่าสุดผมยังมีไอ้ไข่ด้วยไอ้ไข่รุ่นหนึ่งเนี่ยผมยังมีเลย
อ่า มีเหรอ
มีปีสองหก
มีเยอะไหม
มีเยอะ
เพราะเขาไม่เล่นกันเหรอตอนนั้น
เขาทางนู้นเราหาไม่ได้อยู่ที่ผม
<laughs>
<laughs> อยู่ที่ผมอ่าอาจจะอาจจะแจกเดี๋ยวดูอ่าดูความเหมาะสมนิดนึง
โอเค ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ